รทั้งหลายทั้งปวง จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า เพื่อเพิ่มพูนทานบารมีแก่ตน อย่าได้มีเวรต่อกันอีกเลย และกรรมใดๆ ที่ใครๆ ได้ล่วงเกินแล้วแก่ข้าพเจ้า ทั้งกายทวาร ทั้งวจีทวาร ทั้งมโนทวาร ทั้งที่ได้ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ไม่ว่าในชาตินี้หรือชาติไหนๆ ก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ท่านเหล่านั้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน เพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน ด้วย